สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ภาษาไทยป.1 นะคะ พบกับครูชวนพิษกันทวงศ์คนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนสระเอานะคะ อ่านเขียนเรียนรู้ค่ะ สระเอาซาลาเปา เขาเอามา เรามาลองอ่านไปด้วยกันสะกดทีละคำกันก่อนนะคะ กอเอาเกา ขอเอาเขา ขอเอาเขา คอเอาเขา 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 งอเอาเงา จอเอาเจ้า ฉอเอาเฉา ชอเอาเชา ซอเอาเซา ชอเอาเชา ยอเอาเยา ดอเอาเดา ตอเอาเตา ถอเอาเถา ทอเอาเทา ทอเอาเทา นอเอาเนา ดอเอาเดา ตอเอาเตา ถอเอาเถา ทอเอาเทา ทอเอาเทา นอเอาเนา บอเอาเบา ปอเอาเปา ผอเอาเผา ฝอเอาเฝา พอเอาเผา ฟอเอาเฟา พอเอาเผา มอเอาเมา ยอเอาเยา รอเอาเรา ลอเอาเลา วอเอาเวา สอเอาเสา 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 หอเอาเหา ลอเอาเลา อเอาเอา หอเอาเฮา ต่อไปเราลองมาอ่านเป็นคำด้วยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ่านแล้วนะคะ เกา เขา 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 เงา เจ้า เฉา เชา เซา เชา เยา เดา เตา เถา เทา เทา เนา เดา เตา เถา เทา เทา เนา เบา เปา เผา เฝา เผา เฟา เผา เมา เยา เรา เลา เวา เสา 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 เหา เลา เอา เฮา อย่าลืมฝึกอ่านด้วยตนเองด้วยนะคะ เราไปหน้าถัดไปกันเลยค่ะ คำศัพท์สระเอานะคะคำศัพท์สระเอานะคำที่หนึ่งนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำอะไรเอ่ย ซาลาเปานะคะ ซาลาเปาค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ เขา คำที่สามนักเรียนรู้จักไหมคะเคยเห็นไหม อันนี้เรียกว่าสะเดา ต่อไปคำที่สี่นะคะอะไรเอ่ย สำเภา คำที่ห้าค่ะ เกา คำที่หก เสาไฟ คำที่เจ็ดอะไรคะ ภูเขา และคำที่แปด เหา ต่อไปนะคะเรามาลองอ่านคำนะคะทบทวนจำสระกันค่ะ เขา มีซาลาเปา สุธีเอาสะเดามาให้ เขาซื้อเสาไฟ ตาให้เรือสำเภา เธอมีเหา มาลีพาไปดูภูเขา จบไปแล้วนะคะสำหรับนะคะสระเอาของเรา นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะการอ่านสระเอาของเราวันนี้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ